ยังมีหลายท่านที่พบปัญหาในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 แล้วไม่ผ่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีประชาชนที่ไม่สามารถติดต่อคู่สมรสได้ ล่าสุดทางครม.ได้มีแนวทางแก้ปัญหาให้แล้วครับ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาสำหรับประชาชนที่มีความประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบล่าสุด แต่ไม่สามารถติดต่อคู่สมรสเพื่อลงนามในแบบฟอร์มการลงทะเบียนได้ ซึ่งตามข้อมูลมีอยู่ประมาณถึง 100,000 กว่ารายนะครับ อันนี้ก็เข้าใจนะครับ บางท่านจดทะเบียนสมรสแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน บางคู่เลิกรากัน บางคู่หย่ากันไป แยกกันอยู่มาเป็น 10 ปี จะให้ตามตัวก็คงเป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกันนะครับ มาดูแนวทางแก้ปัญหาของครม.ก่อนอื่นขอแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเปราะบาง คำว่ากลุ่มเปราะบางนั่นก็คือผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ท่านยังสามารถเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับ โดยต้องรับรองตนเองว่าไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ ให้หาพยานบุคคลพร้อมลายมือชื่อ จำนวน 2 คนนะครับ พร้อมด้วยการลงนามรับรองจากกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ ให้เขาลงนามรับรองว่าท่านไม่สามารถติดต่อคู่สมรสได้ จากนั้นก็นำไปยื่นต่อที่หน่วยงานรับลงทะเบียน เจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจสอบให้ท่านในสถานะที่ไม่มีคู่สมรสครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มทั่วไปนะครับสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีลงมา ท่านก็ไปยื่นแบบฟอร์มเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 แบบกรณีที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ ท่านก็ลงนามในเอกสารนะครับ แล้วก็อย่าลืมพยานบุคคลพร้อมลายมือชื่อจำนวน 2 คนนำไปยื่นต่อนายทะเบียน เขาก็จะตรวจสอบข้อมูลตรวจสอบคุณสมบัติให้ท่านตามสถานะ ทั้งกลุ่มเปราะบางและกลุ่มทั่วไป อย่าลืมต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะครับ เมื่อท่านผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติแล้ว ก็ให้ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารออมสิน หรือธนาคารธกส. ภายใน 180 วันหลังจากที่ประกาศผล หรือท่านจะไปที่ธนาคารกรุงไทยก็ได้ ซึ่งที่กรุงไทยเนี่ยจะไม่มีกำหนดระยะเวลา สะดวกเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นยืนยันตัวตนเสร็จเมื่อไหร่ก็ใช้สิทธิ์ได้ทันทีครับ